สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 12 มกราคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 71 จากวันนี้ 76 เรื่องแรกมาพูดถึง Asset Manager ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับ ขออภัยขึ้นรูปผิดVanguard นะครับ บริษัทที่เป็นคู่แข่งของ BlackRock นะบริหารสินทรัพย์อยู่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย7ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุดทางโฆษกของ Vanguard เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าว CNBC และเขาพูดอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าบริษัทของเราเนี่ยไม่มีแผนที่จะเปิดกองทุน Bitcoin ETF และแพลตฟอร์มของเราหรือระบบออนไลน์ brokerage ของเราเนี่ยไม่มีแผนที่จะให้ลูกค้าเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์ Bitcoin Spot ETF นะครับ ก็ข่าวนี้เป็นข่าวที่ชุมชนคริปโตพยายามไม่ขำนะพยายามไม่ขำเพราะอะไร เราทราบดีตัวละครสำคัญบนโลกคริปโต asset manager ใหญ่ๆ บริษัทใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ CEO เนี่ยมาจากคนที่เกลียด Bitcoin ตั้งแต่พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ยันคุณแลรี่ฟิงค์นะอดีตเนี่ยมีแต่ขิงมีแต่ด่า Bitcoin บอก Bitcoin เอาไว้ฟอกเงินตอนหลังเกิดอะไรขึ้นนะมาทำเรื่อง Bitcoin มาเข้าใจคอนเซปต์ของความเป็น decentralization borderless permissionless นะครับตรงนี้ชุมชนคริปโตมองว่าจับตา Vanguard ให้ดีนะในอนาคตเราอาจจะเห็นข่าวที่บอกว่า Vanguard กลับลำแล้วเข้ามาทำ Bitcoin ETF หรือเข้ามาอนุญาตให้ลูกค้าเขาเนี่ยซื้อหุ้นกองทุน Bitcoin ETF นะครับยิ่งเพื่อนๆนึกภาพว่า ประชุมผู้ถือหุ้น Vanguard เนี่ยเกิดในอนาคต Bitcoin ไปทำ all time high และมีประชุมผู้ถือหุ้นแล้วแบบ Vanguard ยังไม่ทำ Bitcoin ETF เนี่ยนักลงทุนมองหน้ากันเหมือน ผมว่าเหมือนคนในบ้านเป็นไรนะครับ ก็ว่ากันไปต่อไปมาพูดถึงดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐอเมริกานะเมื่อคืนนี้ตัวเลข CPI ออกมาที่ 3.4% headline CPI นะครับก่อนหน้านั้นตลาดคาดการณ์ที่ 3.2%เมื่อคืนนี้ผมตั้งกระทู้ถามเพื่อนสมาชิก ตัวเลขที่สูงขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อตลาดคริปโตไหมนะครับ ก็เสียงส่วนใหญ่มองว่าส่งผลแน่นอน รองลงมามองว่าไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะเรามี ETF นะครับตัวเลข CPI ดูเหมือนจะดีนะเรามาจาก 3.2 3.1 มาล่าสุด 3.4 นะครับ ซึ่งมันไม่ต่างอะไรผลโหวตของเพื่อนๆเนี่ยไม่ต่างอะไรกับมุมมองของนักวิเคราะห์นักวิชาการนะมีกลุ่มที่มองว่าแย่แล้ว inflation กลับมาสูงขึ้น เราอาจไม่เห็นเฟด cut ดอกเบี้ยหรือ cut rate เนี่ยจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์เวลาสหรัฐอเมริกาก็ได้นะครับ จากเดิมทีหลายคนมองว่าไตรมาสแรกของปีเนี่ยเราจะเห็นเฟด cut rate นะครับ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งมองว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะปีนี้เป็นปีเลือกตั้ง หลายอย่างมันจะไม่ make sense inflation อาจจะกลับมาสูง wage inflation อาจจะกลับมาสูง แต่อยู่ดีๆเฟดจะ cut rate นะครับ ก็ว่างๆผมจะมาขยายความเรื่องนี้อีกทีนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดไงข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงคุณป้า Elizabeth Warren นะล่าสุดเธอออกมาทวีตนี่นะฮะเธอบอกว่า "The Securities and Exchange Commission is wrong on the law and wrong on the policy with respect to the Bitcoin ETF decision" นะครับเนี่ยตายแล้วกลตตัดสินใจผิดอีกแล้ว เรื่องอนุมัติ Bitcoin ETF เนี่ยตัดสินใจผิดทั้งในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของนโยบายผิดหมดเลยนะครับแล้วแกบอกถ้า SEC จะปล่อยให้คริปโตเนี่ยเข้ามาแทรกแซงระบบการเงินของเรา เราต้องรีบกวดขันให้ Cryptocurrency ปฏิบัติตามกฎระเบียบเรื่องการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนะครับ ก็สรุปเลยคุณป้า Elizabeth Warren ยังไม่เข้าใจ Bitcoin ETF นะเธอนึกว่า Bitcoin ETF ก็ถูกใช้ในการฟอกเงินนะครับ เมื่อเช้านี้ผมเข้าไป Google ประวัติศาสตร์การฟอกเงินเขาบอกมันมีมาตั้งแต่ 2,000 ปีแล้วนะแล้วเนี่ย Bitcoin เพิ่งเกิด 14-15 ปี คุณป้า Elizabeth บอกเนี่ยเพิ่งเคยเห็นการฟอกเงินนะครับ สมัยก่อนแกไม่ตื่นตัวเท่าไหร่ แต่พอ Bitcoin มาปุ๊บตื่นเต้นทันทีนะครับต่อไปมาพูดถึง Ripple XRP ของเรานะดูเหมือนคดีความระหว่าง Ripple Labs กับ SEC จะยังไม่จบง่ายๆนะครับล่าสุดทาง SEC เนี่ยร้องขอให้ Ripple Labs ส่งมอบ Financial Statement ข้อมูลงบการเงินของปี 2022 ถึงปี 2023 นะครับเพื่อนสมาชิกหลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามาตามช่องนี้ หลายคนอาจจะงงๆในเรื่องของ Ripple เพื่อนสมาชิกบางคนถามแบบพี่ไอ้ Ripple กับ SEC เนี่ยมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ XRP ไม่ใช่ Security ถูกต้องไหมนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยถูกต้องเลยนะครับ XRP ใน secondary market ที่เราซื้อขายกันเนี่ยไม่ถือเป็น security แต่ในส่วนของ institutional ในส่วนของสถาบันการเงินเนี่ยศาลตัดสินว่าเป็น security นะฮะยกตัวอย่างเมี่ยงคำสมมุติผมขายเมี่ยงคำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคนละชิ้นคนละคำสองคำผมขายได้ตลอดชีวิตไม่ถือเป็น security แต่ถ้ามีร้านมาติดต่อบอกบอลต้องการเมี่ยงคำ200 ชุด เราจะเอาไปขายต่อ ตรงนี้เนี่ยถือเป็น security นะครับแล้วตรงนี้ทาง SEC เขาร้องต่อศาลเขาพูดประมาณว่า ศาลที่เคารพครับ เรื่องที่ Ripple ขาย XRP ให้กับสถาบันการเงินเนี่ย เราขอเอกสารทางการเงินสำหรับช่วงที่เรา ไม่ได้ร้องเรียนศาลด้วยได้ไหมนะครับ ประมาณว่า ผมเนี่ย ขายเมี่ยงคำ ให้กับสถาบันการเงินในช่วงมกราถึงเมษายน ตรงนั้นน่ะผมโดนฟ้อง แต่เขาต้องการเอกสารทางการเงินร้านเมี่ยงคำผมเนี่ย พฤษภาถึงสิงหาด้วย เปรียบเทียบประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Ripple เขาบอกว่า ขอเป็นวันที่ 19 ได้ไหม จะตอบในเรื่องนี้นะครับเดิมที SEC เขาบอกวันที่ 17 Ripple บอกขอเป็นวันที่ 19 จะตอบนะ ตรงนี้เป็นอะไรที่ ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ตลาดเข้าใจดีว่า คดีความของ Ripple เนี่ย ในเรื่องของการ ขอ financial statement ขอข้อมูลเพิ่มเนี่ย มันเป็นการต้องการปรับเพิ่ม ต้องการคำนวณค่าปรับเพิ่มนะครับ นั่นคือ 1 2 เขาต้องการที่จะ ใช้คดีความของ Ripple เนี่ยเป็นบรรทัดฐาน ถ้าชนะถ้าได้ปรับสูงๆเนี่ยจะได้ไปเล่นโปรเจกต์อื่นต่อ นะครับ ข่าวของ Ripple ผมอยากจะ refer ให้แพทย์เฉพาะทางด้าน Ripple XRP นะช่องพี่เมา Rocketeer ตอนนี้รอพี่เมาขยายความอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม